เอง เรามีประสบการณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำนะครับอันที่สองประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยง ต่อการแปรปรวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดได้ทุกปีครับ และจะหนักขึ้นเรื่อยๆอันนี้ นะครับหนักขึ้นแน่นอน ที่ภาคใต้เมื่อวานซืนโทรไปคุยก็บอกโอ้หนักกว่ารอบที่แล้วเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เพื่อลดความสูญเสียประชาชนสามารถทำให้อาศัยการเฝ้าระวังนะครับการเตือนที่มีประสิทธิภาพมีระบบป้องกันเตรียมพร้อมระบบความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยหมายถึงว่าเราต้องเตรียมแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับในพื้นที่เสี่ยง ก่อนที่จะเริ่มมาอื่นเขาบอกว่าแล้วเราต้องรู้อะไรล่ะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ บอกว่าต้องรู้จักก่อนว่าภัยมันน่าจะเกิดอะไรบ้างเราเรียกย่อๆปฏิทินภัยในเกิดบ้านเราในประเทศเรานะครับ แนวโน้มการเกิดมันน่าจะเกิดเมื่อไหร่ช่วงไหนนะครับ ผลกระทบถ้ามันเกิดเราได้พบผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าเราจะอยู่ในชุมชนเราต้องรู้เรื่องนี้ครับ ถ้าเราไม่รู้เลยไม่สนใจเหมือนสมัยก่อนที่เขาบอกว่าใครเป็นนายกก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา แต่ตอนนี้เกี่ยวครับเริ่มรู้แล้วว่าเกี่ยวเมื่อก่อนไม่เกี่ยวนะเมื่อก่อนเราบอกภัยก็ไม่เกี่ยวเราฝนมันตกก็ไม่เกี่ยวกับเราแต่เกี่ยวแล้วครับสร้างเขื่อนไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวครับเกี่ยวหมดเลยตอนนี้รู้จักตนเองหรือยัง รู้จักชุมชนรู้เส้นทางรู้แผนชุมชนหรือไม่ บางคนรู้จักโลกหมดนะว่าประเทศนั้นอยู่ใกล้ประเทศนี้มันรบกันตรงนั้นระเบิดจะมาถึงบ้านเราไหมแต่ข้างบ้านเราเขาชื่ออะไรไม่รู้ ซอยข้างบ้านเรามีคนอยู่กี่คนไม่รู้ มีแบบนี้นะอันนี้มีเยอะด้วยนะครับโดยเฉพาะ ในเมืองใหญ่ๆนะครับ รู้จักการทำแผนไหมแผนที่ว่าหมายถึงแผนเขาให้คนอื่นทำเขาสั่งให้ทำแบบใช่ไหม รวมกลุ่มได้ไงเริ่มต้นแบบที่พี่จำนงว่าเมื่อกี้นะครับเริ่มเล็กๆนะครับ รู้จักแบ่งบทบาทหน้าที่แบ่งงานรู้หน้าที่แล้วก็รู้งานนะครับ แบ่งงานเสร็จ แต่ไม่รู้อีกว่าหน้าที่ใครก็ไม่ได้นะครับรู้หน้าที่แล้วก็ต้องรู้งานด้วยว่าหน้าที่ฉันเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์น้ำท่วมหน้าที่ฉันเป็นจราจรแต่ฉันทำจราจรไม่เป็น ไม่รู้งานถูกไหมครับรับหน้าที่แต่ทำไม่ถูก ไม่รู้จะรับทำไมถ้าทำไม่ถูกจะต้องทำอย่างไรให้ทำถูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง นะต้องรู้ด้วยนะถ้าเราจะทำแผนเราต้องรู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง วิเคราะห์พบหมดแล้วเฮ้ยเราต้องเตรียมอะไรตกลงนะครับ รู้ว่าขณะเกิดภัยต้องทำอะไรก่อนหลังด้วยนะเตรียมเสร็จพอเกิดจะสับสนอลหม่านทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะหยิบอะไรดีบางคนแบกโอ่งน้ำใช่ไหม ตกใจครับไม่รู้จะเอาอะไรมอไซค์จะขับก็กลายเป็นแบกอย่างเงี้ยมันก็มี เราเคยเห็นข่าวแบบตกใจก็แบบมันมีพลังข้างในอยู่คนเนี่ยต่อมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสร้างขึ้นมาเมื่อตกใจเนี่ยนะครับ ต้องรู้ว่าทำอะไรก่อนหลังนะครับ แล้วก็หลังเกิดต้องฟื้นฟูอะไรบ้างนะครับเมื่อหลังเกิดแล้วต้องฟื้นฟูอะไรบ้าง ก่อนเกิดเตรียมชุมชนให้พร้อมอย่างไรนะครับอันนี้มันจะมีวิธีการอยู่เดี๋ยวเราจะบอกไปถึงตรงนั้นนะครับ สุดท้ายครับในหมู่บ้านเราแล้วใครควรทำบทบาทนี้บ้างนะครับ ใครไปค้นหาเด็กผู้ใหญ่ผู้ชำนาญการเช่นงานข้อมูลศึกษาวิเคราะห์ว่าน้ำฝนจะตกหนักไหมแสดงว่าต้องหาเยาวชนที่เก่งคอมพิวเตอร์หน่อยนะพอค้นหาอินเทอร์เน็ตแทนที่จะเล่น Facebook อย่างเดียวก็หาเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มนะครับ เขาบอกเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสนับสนุนทฤษฎีก็ก่อให้เกิดภัยร้ายแรงนะครับมีสามเรื่องหลักๆภาวะโลกร้อนทำให้เกิดอุณหภูมิสูงอันนี้ก็บอกรู้แนวโน้มของการเกิดภัยนะครับ ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยนะครับอันที่สองน้ำแข็งขั้วโลกละลายด้วยนะครับเกี่ยวแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เมื่อโลกมีน้ำทะเลสูงขึ้นเปลือกโลกจะเคลื่อนไหวเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็จะตามมานะครับแผ่นดินไหว ถ้ากรุงเทพ เกิดพายุแบบนากีที่พม่าเนี่ยเขาบอกจะเกิดในอีกสามชั่วโมงคนกรุงเทพทำยังไง ตายครับไปไหนอะถนนมีแต่รถ ถูกไหมครับไปไหนไม่ได้ ผมเคยไปบรรยายที่เมืองกาญเขาบอกว่ามีอยู่ยุคหนึ่งเขาบอกเขื่อนจะแตกครับ คนเมืองกาญเอารถออกมาวิ่งรถติดอยู่บนถนนไปไหนไม่ได้เขาบอกถ้าแตกยิงตายหมดรอบนั้น เพราะไม่ได้เตรียมเลย ไม่รู้เลยนะครับเส้นทางใครจะวิ่งไปไหนยังไงรถเส้นนี้มีอยู่ร้อยคันถนนอยู่สี่สี่เมตรวิ่งได้ ที่เขาถามต่อว่าทำไมชุมชนต้องเป็นผู้จัดการภัย ทำไมไม่มอบมอบให้สปภล่ะ ไม่มอบให้ท้องถิ่นล่ะ บางทีนายกท้องถิ่นไม่ได้หมายความนายกคนไหนนะนายกบางคนบางทีอยู่นอกพื้นที่นะเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่บางจังหวัดดีๆเขาไปนอนบ้านอีกบ้านหนึ่งก็ได้ก็อาจจะมีสองบ้านก็ได้ใช่ไหมครับสามบ้านก็ได้ไม่แน่ก็นอนอีกบ้านหนึ่งบ้านนี้ไม่ได้อยู่แล้วใครจัดการล่ะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าองค์ความรู้ประสบการณ์ทั้งภัยและสภาพชุมชนไม่มีใครรู้จริงเท่าพวกเรา คนนอกจะเข้าผมเนี่ย จะเข้าไปช่วยนะครับหลายที่ไปแล้วหลงครับ ไปแล้วไปไม่ถูกไปหาดใหญ่เชื่อไหมครับขับเรือไปชนขอบถนน ปึ้งเดียวเรือเราเร็วมากผมนี่ลอยไปประมาณสามเมตรเพื่อนผมเย็บแปดเข็มเพราะเราไม่รู้เส้นทาง เราแค่อยากช่วยมีพลังแต่ว่าไม่รู้เรื่องครับ เมื่อมีภัยหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่มีผู้ใดนะครับหรือหน่วยงานใดมากำกับการดำเนินงาน ได้ทันท่วงทีจริงไหมครับ อันที่สามครับ ถ้าคนนอกทำหรือทำตามท้องถิ่นที่เขาสั่งตามกฎหมายไม่มีทางยั่งยืนความยั่งยืนของการดำเนินงานและความเป็นเจ้าของไม่จริงหากเราไม่ทำเอง ที่ผ่านมาเราทำข้อมูลเสร็จให้เพื่อน ถามมีไหมหลายที่หลายที่ จะให้เพื่อนแล้วไม่รู้ไม่มี ถามคนเก็บข้อมูลรู้อยู่คนเดียวทั้งหมู่บ้านไม่มีใครรู้พอถามหาข้อมูลผู้ใหญ่ไม่อยู่ คนทำข้อมูลไม่อยู่อสมไม่อยู่อย่างเงี้ยเสร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องทำเองครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้หมายถึงดีโดดเด่นที่สุดไม่ใช่ แค่เล่าให้ฟังเพื่อให้ได้เรียนรู้กันนะครับ บ้านผมครับ ตายพันกว่าคนนะครับพ่อผมเมื่อเช้าเล่าไปแล้วเนาะพ่อผมหลุดไปตอนที่ดันตูดแม่ผมให้ขึ้นข้างบน นะครับตายแบบมีเพื่อนครับแปดร้อยกว่าไม่มีเหงาแล้วไม่กลับเลย คนบ้านผมไม่เคยถูกผีหลอกครับ แต่คนที่ไปบ้านผมถูกผีหลอกเกือบทุกราย ไปดูงานถ้านอนค้างคืนผีหลอกทุกทีมไม่รู้ทำไม คือบางคนไปพูดเล่นไงโอ้ผีเยอะที่นี่ไหนอย่างเงี้ยชอบไปพูดเล่นเราก็ห้ามไม่ฟัง ก็เออมันก็โดนไปบ้างนะบางทีนะครับใครอยากไปก็ต้องเตรียมตัวไปด้วยว่ามีผีนะครับ อันนี้สภาพความเสียหายนะครับขู่ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไป บ้านพังหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบ หลังนะครับในหมู่บ้านบ้านเดียวนะ ผมหลอกประจำเลยไม่กล้ามาหลอกผม จากสึนามิครั้งนั้นนะครับเราถอดบทเรียนว่าหลักการฟื้นฟูภัยพิบัติเรามีสิบเรื่องสิบประการสิบขั้นตอนนะครับ อันที่หนึ่งต้องรวมคนให้ได้มีพี่จำนงพูดแล้วนะครับเกิดภัยปุ๊บต้องรวมคนให้ได้ถ้าท่านรวมไม่ได้เมื่อไหร่ก็จะโดนข้อครหาทันที ดูแลแต่กลุ่มนี้ กลุ่มไหนไม่รวมเราก็ไม่ดูถูกไหม เรารวมเฉพาะเราดูเฉพาะกลุ่มเราที่รวมได้แต่เราพยายามรวมมากที่สุดถ้าเราดูแลทั้งหมดเราไม่ใช่รัฐบาล เราคือชุมชนคนในชุมชนเรารวมมาดูแลคนในชุมชนเราเท่าไหร่เท่านั้นครับ เริ่มจากหาจุดรวมไม่ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่กิจกรรมต่างๆก็ตาม นะครับอันนี้บ้านเราก็ใช้เต็นท์เหมือนกันครับนอนเต็นท์อยู่ปีนึงนะครับไม่ใช่น้อยๆนี่นอนแค่เดือนสองเดือนบ่นแล้วว่า นอนเต็นท์นะครับผมนอนอยู่ปีนึง เพราะบ้านเราเหลือแต่พื้นดินนะครับพื้นบ้านยังไม่มีเลยนะครับนอนอยู่ปีนึงนะครับเคยนอนแล้วกินมาม่าจนเอื้อมมาม่าไปสิบปีครับ นะครับ นี่ก็ช่วงที่นอนอยู่เต็นท์แล้วก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยนะครับทำโน่นทำนี่ไม่เหงาครับคนตายมากก็นั่งเศร้าสร้อยกันนะนะพอทำกิจกรรมเลิกเศร้าครับได้เจอเพื่อนพูดคุยกันโม้กันนะครับ ครั้งที่สองก็บอกต้องแก้ปัญหาเองครับคนอื่นมาแก้ให้สร้างความแตกแยกส่วนใหญ่ นะครับเราต้องแก้เองแก้เท่าที่แก้ได้นะครับ โดยตั้งกรรมการ มีกรรมการเป็นฝ่ายๆเป็นเรื่องๆนะครับเช่นกรรมการเรื่องอาคารเรื่องอาหารรับบริจาคเรื่องอะไรเงี้ยนะครับเราก็ทำเองหมดรักษาความปลอดภัยแม้แต่ล้างห้องน้ำเก็บขยะเรามีทีมงานจัดการหมดนะครับ สร้างบ้านพักชั่วคราวเราก็ทำเองครับ มีทีมงานอาสาแต่คนอื่นช่วยด้วยนะคนนอกที่ไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใครไม่ช่วยเรานะครับคนช่วยเยอะมากนะครับ แก้ปัญหาโดยมีส่วนร่วมครับก็คือการประชุม เราประชุมทุกวันนะครับในสามเดือนแรกประชุมทุกวันไม่เว้นเลย พอสามเดือนต่อมาเราก็ประชุมวันเว้นวัน นะครับพอสามเดือนต่อมาเริ่มเข้าเดือนที่หกที่เจ็ดแล้วเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับก็ลดลงไปเรื่อยนะครับไม่งั้นตายซะก่อนนะครับ ตอนนั้นผมสั้น เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญครับ ถ้าเราทำแผนที่ชุมชน ทำผังมือ โดยส่วนใหญ่เกือบทุกชุมชนจะให้เด็กไปทำ และเวลาเราทำอะไรเราก็ไม่รู้เพราะเด็กรู้เราไม่รู้ไง เพราะเราใช้คนอื่นเราไม่ได้ทำเองนี่พวกเราทำเองนะครับ ร่วมกันทำทุกคนจะได้รู้ด้วยกันว่าบ้านนายกอยู่ตรงนั้นนายขออยู่ตรงนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ใช้คนอื่นไปเก็บข้อมูลรับจ้างเก็บข้อมูลน้องเมื่อกี้พี่ที่เขาพูดเมื่อเช้าว่าผมรับทำข้อมูลทำมาหลายหน่วยงานกินเงินมาเยอะละเมื่อเช้าผมได้ยินแกพูด แกจะรู้คนเดียว แต่ไม่มีใครรู้เลยแต่ถ้าทุกคนช่วยกันทำเนี่ยจะรู้พร้อมกันก็เรียกเรียนรู้ด้วยกันข้อมูลต้องทำด้วยกันนะครับแผนที่ทำมือก็ต้องทำด้วยกัน ชุมชนต้องจัดการการเงินเองด้วยครับ ในรูปแบบต่างๆก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละที่นะครับเป็นไปได้ต้องมีกองทุนนะครับตอนนั้นเราทำเรื่องกองทุนเรือ กองทุนบ้านนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงเครือข่ายวันนี้เป็นการเริ่มต้นนะผมว่า เชื่อมโยงเครือข่ายที่อยู่ในนี้นะครับเชื่อมโยงเครือข่ายข้างนอกอย่างพวกเรานะครับที่เป็นเครือข่ายสึนามิเครือข่ายชุมชนเพื่อการรู้สังคมและการเมืองและเครือข่ายพีมูฟที่กำลังเตรียมพันกล้าไม้ล้านต้นเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเราเคลื่อนเครือข่ายในระดับหกจังหวัดนะครับที่ประสบภัยสึนามิหนึ่งร้อยห้าชุมชนนะครับทำทุกเรื่องเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอาชีพเรื่องอะไรนะครับ อันที่หก เราจะถูก อย่างเช่นตอนนี้ข่าวที่ออกว่าแรงงานพม่าไม่มีข้าวกินใช่ไหมครับ บ้านผมก็เป็นมาก่อนพม่าไม่มีกินชาวเลก็ไม่ให้ถ้าจะไปรับของราชการต้องเอาบัตรประชาชนก่อน ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับถ้าไปที่ราชการต้องเอาบัตรประชาชนก่อนมีบัตรหรือเปล่าถ้าไม่มีอดจะไปขอข้าวมันห้าโลมันไม่เอาบัตรประชาชนไม่มีกิน เป็นแบบนี้จริงๆสมัยสึนามินะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าต้องช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างเท่าเทียม ขอให้เป็นมนุษย์เถอะเป็นหมายังช่วยเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่ว่าพม่าไทยจีนอินโดไม่รู้อะ ข่าวออกเห็นไหมคนเอาเรือไปช่วยหมาเยอะเราไม่รังเกียจหมา คนไปช่วยเยอะไปแต่พอพม่าเราไม่ให้กินทั้งๆที่เป็นมนุษย์สองขาเหมือนเรา ใช่ไหมครับ อันนี้เราตัวอย่างพี่น้องกลุ่มชาวเลใช่ไหมครับตอนนั้นก็ถูกรังเกียจออกจากสังคมพวกเราก็ช่วยกันเองในฐานะเครือข่ายชุมชนผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นชาวเลเขาพยายามทำแผนที่ทำอะไรนะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องที่ดินด้วยถูกไล่ไม่ให้อยู่นะครับก็เจรจาต่อรองทำแผนผังแล้วเข้าไปสร้างนะครับ อันต่อมาที่เจ็ดก็บอกว่าต้องจัดการทรัพยากรทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแล้วก็สืบทอดประเพณีวัฒนธรรม ใช้เป็นเครื่องมือคือช่วงวิกฤตช่วงนั้นอ่ะมันก็มีความแตกแยกไงแต่พอจัดงานประเพณีเชื่อไหมครับคนลืมเรื่องทะเลาะกันหมดเลยนี่มาร่วมหมดนะครับ อาบน้ำคนแก่อาบน้ำผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเราทำอย่างเงี้ยคนมาร่วมหมดเลยตอนแรกๆทะเลาะกันนะกลุ่มนี้ไปจูบกลุ่มนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือบ้านมันพังหมดใช่ไหมครับ เพราะเราต้องสร้างบ้านตามใจผู้อยู่มันมีบ้านที่รัฐสร้างให้ก็มีนะแต่ว่ากลุ่มนั้นเขาก็เอาไปเราก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมดหรอกเราก็ทำได้เฉพาะสมาชิกที่เราดูแลร้อยกว่าครอบครัวเราก็ทำบ้านเองบ้านก็เลยกลายเป็นเป็นหลังใหญ่ขึ้นนะครับ สวยขึ้นทำเองนะทุกคนต้องไปลงแรงทำบ้านเองนะครับ ตอนนี้หลังใหญ่นะครับไปเยี่ยมดูได้มีกลุ่มหนึ่งสองชั้นนะครับ สร้างแบบหรูหราเลยงบใกล้เคียงกัน ของรัฐสองแสนเราสองแสนสามหมื่นสองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับทำได้ขนาดนี้ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ แกนนำเราต้องส่งเสริมการเรียนรู้ทุกรูปแบบครับ ไปอบรมอย่างเงี้ยนะครับสัมมนาดูงานแลกเปลี่ยนอยากรู้เรื่องออมทรัพย์ก็ไปดูเรื่องออมทรัพย์อยากรู้เรื่องภัยพิบัติก็ไปดูเรื่องภัยพิบัติอยากรู้เรื่องอะไรต้องไปดูเรื่องนั้นครับ เราก็ไปทุกทั่วแหละครับเที่ยว เที่ยวแบบได้ความรู้ครับ สุดท้ายอันที่สิบครับ เราบอกแล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติครั้งต่อไปด้วย ทำมาทุกอย่างแล้วจริงๆตรงกับที่พี่จำนงพูดมานะผมคิดว่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันหนึ่ง ขั้นตอนสิบเนี่ยเขาบอกว่าอันแรกเลยนะครับในสิบขั้นตอนการเตรียมรับมือภัยพิบัติอันที่หนึ่งก็คือว่าต้องรวบรวมข้อมูล ในชุมชนตัวเองให้ได้นะครับมีเด็กมีคนแก่มีผู้หญิงมีผู้ชายผู้สูงอายุมีรถมีถังแก๊สมีอะไรกี่เท่าไหร่นะครับ เพื่อค้นหาอาสาสมัครด้วย ที่ความหมายผมก็คือว่าคนต้องลงไปทำทำข้อมูล ไม่ใช่ไปให้ใครทำให้เด็กทำ เราจะไม่ได้อาสาสมัครที่รู้เรื่องชุมชนเราจริง เราต้องรวมมาอบรมเรื่องการทำข้อมูลยี่สิบคนสิบคนห้าคนสามคน แล้วก็ลงไปทำและสามคนนี้จะรู้เรื่องหมู่บ้านดีที่สุด ถ้าเราบอกว่าให้คนไปทำชุดละยี่สิบสมมติ คนนั้นเลยรู้อยู่คนเดียวครับอาสาสมัครก็ไม่ได้เราจ้างตั้งแต่เริ่มครับอาสาสมัครจะได้ยังไงเรื่องภัยพิบัตินี่ถ้าไม่รู้เองทำไม่ได้ครับ เพราะไม่รู้เลยจะวิ่งไปทางไหนคนจะสั่งการเส้นทางก็ไม่รู้ถูกไหมครับสั่งยังไงวิ่งไปไหนอพยพไปไหนนะครับ ร่วมกันเก็บข้อมูลพื้นฐานนะครับเช่นข้อมูลกลุ่มเปราะบาง ผู้หญิง เด็กคนชราคนท้องผู้พิการหรืออื่นๆเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนแผนที่นะครับเราจะใส่สีไว้บ้านไหนมีคนพิการบ้านไหนมีเด็กบ้านไหนมีคนท้อง คนท้องในท้องไม่เกินปีนะครับ ไม่มีใครท้องเกินปีเพราะฉะนั้นต่อปีคนท้องจะลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นได้ถูกไหมครับเพราะเพิ่งเริ่มท้องใหม่ กับคลอดไปแล้วถูกไหมเด็กก็เพิ่มขึ้นอันนี้ข้อมูลจะเปลี่ยนทุกปีนะครับนี่ทำข้อมูลปีใช้ห้าปีครั้งนี้เราใช้ห้าปีคนท้องยังท้องอยู่เลยห้าปีแล้วใช่ไหมครับมันมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้น ข้อมูลรถด้วยนะครับ เราต้องรู้รถว่ามีรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถยนต์เนี่ยมีเท่าไหร่ ถ้าไม่รู้เส้นทางขนาดนี้รถซอยเนี้ยมีอยู่ยี่สิบคันใครออกก่อนออกหลังจัดลำดับให้ได้นะ ต้องตกลงกันได้ไม่ใช่ทุกคนวิ่งกันมาชนนะครับสมัยสึนามิบ้านเราชนคนตายเพียบแต่ว่าน้ำมันซัดเลยไม่รู้ว่าตายเพราะรถหรือตายเพราะอะไรแต่ข้อมูลดีที่สุด รู้คนแก่รู้ผู้หญิงท้องรู้เด็กรู้คนป่วยรู้คนชราใครเป็นโรคเบาหวานอสสรู้หมด รู้ครับรู้หมดเลยเรื่องในหมู่บ้านเรานะครับ อันต่อมา พอรู้เสร็จเรื่องทุกเรื่องเราเสร็จนะเราก็ต้องแบ่งใช่ไหมครับว่าใครจะเป็นคนทำอย่าซ้ำซ้อนมากนะเวลามีหมู่บ้านเรื่องภัยพิบัตินะถ้าทุกคนตั้งแต่กู้ภัยก็ชั้นจราจรก็ชั้นช่วยดูลงทะเบียนก็ชั้นชั้นหมดทำไม่ทันครับนะครับ วิ่งไปที่ไหนต้องยังไงด้วยนะครับ แบ่งหน้าที่แล้วหน้าที่พอแบ่งเสร็จเนี่ยเก่งหรือเปล่ามีความชำนาญไหมแสดงว่าแผนแล้วก็คือว่าสมมุตินะครับบอกว่าต้องมีทีมจราจร เราได้ทีมจราจรเสร็จ ต้องเอาพวกนี้ไปอบรมจราจรด้วยนะ ไม่ใช่จราจรเป่านกหวีดอย่างเดียวไม่ได้นะครับไม่รู้เป่าปริ๊ดหรือปริ๊ดสั้นหรือปริ๊ดยาว จะโบกซ้ายหรือโบกขวาโบกไปโบกมารถมาชนกันที่เราเพราะเราโบกไม่เป็น อย่างเงี้ยสมมติสมมติว่าต้องพยาบาลแสดงว่าทีมนี้ต้องอบรมการกู้ภัยกู้ชีพด้วยใช่ไหมครับเนี่ยเราเรียกว่าทีมงาน และทีมงานแบ่งงานแล้วก็ แบ่งงานรู้หน้าที่และรู้งานรู้ว่าฉันต้องทำอะไร นะครับแล้วก็รู้งานเรื่องทำอะไรเป็นไหมตกลงนะครับ เรื่องต่อมาครับ อยู่ในแผนเนี่ยมันก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดเราจะทำเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เช่นผมยกตัวอย่างเช่นโรงครัว ถ้าเราบอกว่าเราอพยพไปอยู่ที่ขณะเกิดเช่นพอเกิดปุ๊บคนต้องไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ปุ๊บลงทะเบียนลงทะเบียนเสร็จทำครัวทำครัวเสร็จยังไงต่อก็ว่ากันไปนะครับ อันที่สองหลังเกิดต้องฟื้นฟูอะไรฟื้นฟูจิตใจฟื้นฟูสุขภาพจิตฟื้นฟูสะพานก่อนหรือเปล่าฟื้นฟูบ้านก่อนไหมฟื้นฟูอาชีพก่อนไหมก็แล้วแต่นะครับ แล้วใครเป็นคนทำด้วยนะครับ เตรียมชุมชนให้พร้อมอย่างไรนะครับก่อนเกิด นั่นคือสุดท้ายคือว่าก่อนเกิดแสดงว่าเราต้องมีทีมอาสาสมัครอันสุดท้ายคือเป็นเรื่องสมบูรณ์ของแผน ท่านมีเวลาหนึ่งปีสมมติจากนี้ไป เอาแค่หนึ่งปีนะครับห้ามเขียนว่าปีห้าแปดอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมว่ารอบหน้ามาก็เสร็จเอง ก่อนหนึ่งปีเนี้ยช่วงเวลาไหนจะทำเมื่อไหร่อย่างไร ก็คือว่าในสิ่งที่เรากำลังคิดและให้กลับไปทำ ถ้าท่านทำทั้งหมด หกเรื่องเนี้ย มันจะเกิดแผนเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติโดยชุมชน ทั้งขณะเกิดภัย หลังเกิดภัยและก่อนเกิดภัยได้ครบวงจร นะครับ สิ่งที่หนึ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือว่า วันนี้นะครับภายในระยะเวลาสมมุติว่าจากนี้ไปเดือนนี้เดือนอะไรครับพฤศจิกมกรานะถึงมกราคมเนี่ยเราจะไปวิเคราะห์ ภัยที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนเราทุกภัย ก็คือตั้งวงชวนคุยประชาสัมพันธ์แบบ กล้าว่าก็ได้นะครับอ่าเรียกถูกนะครับ ที่กล้าบอกว่าประชาสัมพันธ์ชวนคนมาแล้วมาคุยกันว่าชุมชนเราจะถูกภัยอะไรบ้าง เช่นตั้งแต่น้ำท่วม ไฟไหม้ สมมติสองภัยนะครับภัยอื่นไม่รู้ไปวิเคราะห์กันเองนะครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นน่าจะเกิดในช่วงไหน น้ำท่วมก็ประมาณพฤศจิกาใช่ไหมครับตุลาพฤศจิกาธันวา ไฟไหม้ใช่ไหมครับอาจจะเกิดช่วงฤดูร้อนฤดูฝนอาจจะไม่เกิดหรือเกิดทั้งปีก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่เรานะวิเคราะห์นะครับ เราก็วิเคราะห์ช่วงเวลาที่จะเกิด ถ้าเกิดแล้วเราจะเสียหายอะไรบ้างนะครับถ้าไฟไหม้ก็หนึ่งอดข้าว นะครับอดน้ำเข้าส้วมลำบากถูกไหมครับพอเราวิเคราะห์แบบนี้ เราจะเห็นว่าเราขาดอะไร ถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้ครับวิเคราะห์ใจเย็นๆแล้วไล่ไปเป็นเรื่องๆเขียนทุกเรื่องที่วิเคราะห์ออกมาแล้วเราจะเห็นว่าโอ้เรายังไม่มีส้วมนะสมมตินะไม่มีส้วมที่ใช้ได้จริงอะไรสมมตินะครับ ใครบ้างล่ะที่เราควรจะให้มันร่วมมันคิดเป็นแกนหลักในการคิดใช่ไหมเราก็ใส่เลยแล้วก็ชวนกลุ่มคือสมมติเราเป็นแกนนำที่มาวันนี้ คิดในใจว่าเรามีเป้าหมายจะไปชวนใครบ้าง ได้สักกี่คนเราตั้งเป้าว่ายี่สิบได้มาห้าก็ช่างมันเอาห้าก่อนถูกไหมครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าตั้งเป้านี่คือแผนที่คาดว่าจะเกิดจะทำกันนะครับ หน่วยงานที่เราจะเชิญมาร่วมเนี่ย ถ้าเราจะเชิญมูลที่ผู้หญิงมูลที่เพื่อนหญิงมูลที่ชุมชนไทยเขตอะไรก็แล้วแต่เราก็เขียนเป้าหมายไว้นะครับภาคีที่เราจะเชิญเขาจะมาไม่มาค่อยว่ากัน นะครับอันที่สองครับคำว่ารู้จักตนเองในความหมายเมื่อกี้นะครับอยากย้ำอีกทีหนึ่งความหมายก็คือว่า เราไปทำข้อมูลในบ้านเราให้ครอบคลุมทั้งหมด บ้านเราก่อนนะครับ บ้านหลังของเราเนี่ยมีเด็กมีคนแก่มีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์มอ รถมีอยู่ห้าคันแต่ขับอยู่เป็นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็เขียนไปเลยนะครับจะได้เรียงลำดับถูกว่าคันที่หนึ่งเอาเบนซ์ออกก่อนอันที่สองรถแคมรี่ออกอันที่สามรถกระบะรถจักรยานไว้หลังสุดอะไรเงี้ยจะได้ลำดับแผนถูกนะครับ รู้จักตนเองเสร็จรู้จักชุมชน ก็คือชุมชนเราตกลงมีบ้านกี่ครัวแน่มีเส้นทางกี่เส้นมีคนเท่าไหร่เส้นนี้มีรถกี่คันจะไปได้กี่คนรถจะไปยังไงรถใครไปก่อนไปหลังนะครับวิเคราะห์ให้หมดถ้าเรื่องภัยพิบัตินะครับ ท่านจะไม่วุ่นวายแน่นอนนะครับ รู้เส้นทางรู้แผนที่ชุมชนแสดงว่าเรารู้หมดแล้วนะครับ จะทำเมื่อไหร่อันนี้ก็คือชวนมาวิเคราะห์เรื่องนี้จะทำเมื่อไหร่ รู้จักการทำแผนทำแผนการรวมกลุ่มก็คือพอเรามาคุยเนี่ยมันก็จะเห็นถึงแผนตกลงเราต้องหาอะไรบ้างนะครับเราจะลำดับอะไรก่อนหลังหาเนี่ยไม่ได้ว่าหาเพราะมันหมดนะ มันก็ต้องเรียงว่าอันนี้ต้องหาที่หนึ่งอันนี้ต้องหาที่สองใช่ไหมครับมันก็คือแผนขั้นตอนที่เราจะหาที่เราจะทำนะครับ พอเราทำเสร็จเราบอกว่าเอ๊ะแล้วใครทำใช่ไหมก็ต้องหาอาสาสมัครในกลุ่มที่มาคุยก็คือรวมกลุ่มขึ้นว่าทำอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องครัวนะครับกลุ่มนี้เรื่องข้อมูลกลุ่มนี้เรื่องกู้ภัยกลุ่มนี้เมื่อกี้ที่บอกให้คนอื่นมาดูเราบอกว่าเราอบรมอาสาสมัครเรื่องสุขภาพแทนก็ได้ถูกไหมเราไม่ต้องให้คนนอกมาน้ำท่วมเขาไม่มาดูให้อีกอย่างเงี้ยเราต้องดูเองนะครับ รู้จักแบ่งบทบาทหน้าที่เมื่อกี้พอเรารวมกลุ่มอาสาสมัครเสร็จก็แบ่งบทบาทหน้าที่ แบ่งเสร็จถามว่ารู้หน้าที่ไหมแบ่งงาน รู้หน้าที่ไหมเริ่มรู้แล้วว่าฉันมีหน้าที่เป็นจราจร แต่ฉันยังไม่รู้งานถูกไหมครับจราจรต้องปลอดไงสมมติจะรักษาคนป่วยดูแลสุขภาพดูแลยังไงไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราทีมอาสาเราต้องพัฒนานี่คือแผนแผนในการพัฒนาอาสาสมัครแต่ละด้านเราก็ต้องกำหนดนะครับ ที่เราบอกว่าพอเราวิเคราะห์มาแต่ต้นเราก็จะเห็นว่ามันขาดอะไรบ้างมันต้องใช้อะไรบ้างอพยพไปแล้วต้องใช้โรงครัวต้องเตรียมอะไร เตรียมแม่ครัวแม่ครัวมีกี่คนตกลงเมื่อเกิดไฟกลุ่มนี้ต้องรู้ว่าหน้าที่แม่ครัว มีกี่ทีมแม่ครัวไม่ใช่ว่าทำคนเดียวทั้งปีไม่ได้นะครับทำไม่ไหวอย่างบ้านผมอยู่ทั้งปีอย่างเงี้ยต้องสลับกันวันละหนึ่งคนต่อหนึ่งแถวอะไรเงี้ยนะ พอทั้งหมดเราก็จะประมวลลำดับขั้นตอนคราวนี้เราได้ทั้งหมดแล้วเราก็ลองมาเรียง ว่าขณะเกิดภัยตกลงเราต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งเกิดภัยปุ๊บอพยพคน เฮ้ยก่อนอพยพเราต้องบอกว่ามีทีมสั่งการอำนวยการบอกให้อพยพถูกไหมครับนี่ทดลองคร่าวๆนะสมมติว่าทีมอำนวยการได้ข้อมูลมาว่าน้ำจะมาสามเมตรภายในอีกสองวันนะครับสมมติ เราก็ต้องประชาสัมพันธ์ คนประชาสัมพันธ์ต้องประกาศออกกระจายข่าวประชาสัมพันธ์เสร็จให้คนอพยพทีมจราจรต้องอำนวยการนี่ก็เรียกว่าแผนนะครับจราจรก็ไปทำงานทำงานเสร็จคนอพยพเส้นทางไปจุดปลอดภัยอสสก็ต้องไปลงทะเบียนว่าใครขาดขาดบ้านไหนคนพิการยังไม่มาอย่างเงี้ยนะครับลงทะเบียนเสร็จแม่ครัวก็เริ่มทำครัวเลยใช่ไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าแผน ช่วงเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุจะทำยังไงก็ต้องทำข้อมูลนะครับว่าใครเสียหายอะไรยังไงเท่าไหร่แบบฟอร์มเราก็มีแล้วเราก็สำรวจความเสียหาย เราฟื้นฟูอะไรก่อนจะลำดับความสำคัญทำประชาคมนะครับ เอ่อพอฟื้นฟูเสร็จ มันก็บอกว่าแล้วในอนาคตก่อนเกิดก็คือที่เราไล่มาตอนแรกนี่คือก่อนเกิดเหตุในครั้งต่อไปนะครับ มีใครมีคำถาม ผมจะหมด พุงนะครับ